ธรรมชาติบำบัดสามารถรักษา COVID -19 ได้จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Nicki Mano ค่ะ นิกกี้เป็นนักจิตวิทยาและนักจิตบำบัดทำงานอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์และในยุโรปค่ะ เนื่องจากนิกกี้ป่วยเป็น COVID -19 มานะคะในช่วงที่ผ่านมาและตั้งแต่วันที่นิกกี้เป็นได้สักช่วงหนึ่งนิกกี้ก็เริ่มลุกขึ้นมาอัดเทปนะคะอัดคลิปเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆฟังแต่วันนี้ค่ะนิกกี้จะมาเผยเคล็ดลับนะคะว่านิกกี้มีวิธีการอย่างไรที่รักษาดูแลตัวเอง นะคะด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดนะคะรักษาตัวเองจากการเป็น COVID -19 ได้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนิกกี้จะต้องบอกก่อนนะคะว่า ไม่มีหมอคนไหน ที่รักษาเราได้ดีที่สุดเท่าตัวเราเองนะคะตนต้องพึ่งตนนะคะเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากว่าในประเทศทางยุโรปนะคะอย่างเช่นประเทศเนเธอร์แลนด์ที่นิกกี้อยู่เนี่ยนะคะเวลาที่เราป่วยนะคะเราโทรศัพท์ไปหาหมอบ้าน แม้กระทั่งป่วยเป็นโควิดเองก็ตามนะคะแต่เราไม่ได้มีอาการมากหรือเราเริ่มจะป่วยหมอบ้านไม่รับรักษานะคะ เขาไม่รับรักษา และหลายๆคนค่ะคนไข้ของนิกกี้เองเพื่อนๆของนิกกี้เดินทางไปหาหมอบ้านนะคะหรือไปที่โรงพยาบาล พวกเขาก็ถูกส่งตัวให้กลับมาที่บ้านขณะที่ตัวนิกกี้เองโทรศัพท์ไปนะคะว่านิกกี้ป่วยแล้วล่ะนิกกี้ไม่ไหวนะคะเขาก็บอกว่าถ้าหากว่าไม่ไหวจริงๆ ขอให้โทรเรียกหมอหรือแจ้งรถโรงพยาบาลทันทีดูสิคะ ดังนั้นพวกเราอยู่บ้านไม่มีวิธีการรักษาตัวเองยาอะไรก็รักษาไม่ได้แล้วทำอย่างไรนะคะ นิกกี้ต้องขอบคุณมากๆเลยกับ โชคชะตาของนิกกี้นะคะนิกกี้จะเล่าให้ฟังเท้าความเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะว่า กว่าที่จะได้เคล็ดลับตัวนี้มามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อปี 2014 นะคะนิกกี้ป่วยค่ะนิกกี้ป่วยหนักมาก อยู่ๆนิกกี้ก็มีน้ำหนองไหลออกจากปากนะคะซึ่งน่ากลัวมากเดี๋ยวนิกกี้จะโชว์รูปนะคะอาจจะเป็นภาพที่ขยะแขยงไม่น่าดูสักเท่าไหร่ นิกกี้เริ่มไปหาหมอนะคะที่เนเธอร์แลนด์นะคะหมอเขาก็ให้ยา แก้อักเสบมากินยาทายาอะไรก็ตามแต่ยิ่งกินยิ่งทาปากนิกกี้ก็ยิ่งเละเละใหญ่เลยนะคะจนท้ายที่สุดเนี่ย นิกกี้กินข้าวไม่ได้พูดไม่ได้นิกต้องผ้าปิดปากนะคะ จนสุขภาพร่างกายเริ่มแย่หมดแล้วค่ะตัวเริ่มซีดและนิกกี้ก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองร่างกายเป็นอะไรนอกจากจะมีแผลที่ปากแล้ว อยู่ๆก็มีผื่นแล้วก็น้ำหนองออก ทั่วตัวนะคะซึ่งน่ากลัวมากจริงๆนะคะ แล้ว เริ่มอาการเพลียเริ่มทำอะไรก็ไม่ได้นะคะแล้วนิกกี้อยู่บ้านคนเดียวค่ะนิกกี้จำได้ว่าวันสิ้นปีของ ปี 2013 จะขึ้นปี 14เนี่ยนะคะ นิกกี้คิดเลยล่ะค่ะว่าวันนี้นิกกี้เข้านอนเมื่อคืนวันนั้นนะคะนิกกี้ สวดมนต์แล้วเริ่มนอนสมาธิแล้วค่ะนิกกี้คิดว่าอาจจะไม่มีเช้าวันรุ่งขึ้นสำหรับเรานะคะ นิกกี้คิดว่ามันเพลียมากแล้วมันไม่ไหวจริงๆนะคะแต่ท้ายที่สุดเมื่อนิกกี้ตื่นเช้าขึ้นมาของวันที่1นะคะ ปี 2014 นิกกี้ตัดสินใจทันทีค่ะว่านิกกี้จะกลับเมืองไทยนิกกี้จะต้องกลับเมืองไทยนิกกี้ต้องมาหา ที่รักษานิกกี้ให้ได้เพราะนิกกี้เห็นแล้วค่ะว่าแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์แผนทางวิทยาศาสตร์นะคะ ไม่สามารถช่วยนิกกี้ได้นะคะก่อนหน้านั้นนิกกี้ได้รู้จักกับครูบาก้องและดร.รสุคนมาก่อนนะคะนิกกี้ไม่มีที่ไปค่ะนิกกี้จึงพาตัวเองนี่แหละค่ะเดินทางกลับบ้านเราที่เมืองไทยไปที่บ้านฉางไปหาดร.รสุคนนะคะและที่นั่นนั่นเองค่ะ เพียงแค่นิกกี้อยู่ที่นั่นเพียงแค่2คืนนะคะคืนที่3เช้าวันที่3นิกกี้ตื่นขึ้นมาแผลนิกกี้หายอาการของนิกกี้หายทุกอย่างหายเป็นปกติค่ะ แต่นิกกี้ยังออกมาข้างนอกไม่ได้ค่ะเพราะว่าร่างกายของนิกกี้ทรุดโทรมมากนะคะ นิกกี้จึงได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่กับแม่ชีดร.รสุคนนะคะ เป็นเวลา1เดือนเต็มค่ะได้เรียนรู้ทุกวิธีทุกวิชา ทุกๆอย่างจากท่านนะคะจนทำให้นิกกี้ในวันนี้สามารถเป็นหมอดูแลตัวเองได้นะคะและวันนี้ล่ะค่ะนิกกี้จะมาบอกเพื่อนๆว่า เคล็ดลับคืออะไรนะคะ โอเคนะคะ ก่อนอื่นเลยข้อแรกค่ะ สิ่งที่นิกกี้ทำ เมื่อนิกกี้มีอาการเป็นไข้นะคะทีแรกรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวเนี่ยแหละค่ะ แล้วหนาวสะท้านอยู่ข้างในนะคะ แต่พอนิกกี้รู้แล้วค่ะว่าอาการไข้นิกกี้มานิกกี้เจ็บคอนะคะอาการไข้ของนิกกี้มา นิกกี้ ไม่ได้ใช้ยาแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยมาเป็นเวลาตั้งแต่เมื่อปีนั้นนะคะ2014นะคะ ก็นานมากแล้วนะคะซึ่งปกตินิกกี้ก็ไม่ป่วยนะคะ แต่พอคราวนี้นิกกี้ป่วยเป็นไข้นิกกี้ใช้สูตรนี้ค่ะ มีปากกาจดด้วยนะคะแล้วอาจจะมีตัวหนังสือมีรูปภาพบอกทุกคนแต่คอยจดกันไว้ด้วยนะคะเวลาที่นิกกี้มาแชร์อะไรเวลาจดจะช่วยให้สมองของเราจำได้ดีนะคะแล้วจะช่วยให้เราเรียบเรียงความคิดโอเคนะคะ เวลาที่นิกกี้เป็นไข้และนิกกี้รู้สึกเจ็บคออาการเริ่มไม่ดีนิกกี้เข้าครัวทันทีค่ะสมุนไพรในบ้าน นิกกี้หยิบ กระเทียมมานะคะ5กลีบด้วยกัน นิกกี้ตำกระเทียมจนละเอียดนะคะและนิกกี้ก็ใส่ เม็ดพริกไทยดำไปประมาณ15เม็ดนะคะ กระเทียมมีสารช่วยต้านสร้างภูมิต้านทานโรคร้ายนะคะช่วยฆ่าเชื้อการอักเสบต่างๆนานานะคะเชื้อแบคทีเรียเอ่ยนะคะแต่เชื้อไวรัสด้วย อะไรอย่างนี้นะคะแล้ว เมื่อตำจนละเอียดกระเทียมสดผสมกับเม็ดพริกไทยดำเม็ดพริกไทยดำไปทำอะไรคะช่วยเพิ่มความเป็นด่างให้กับเลือดของเราเวลาที่ร่างกายเราป่วยนะคะ ในสภาวะใดๆก็ตามนะคะเลือดของเราจะเป็นกรดโอเคนะคะเมื่อเราตำจนละเอียดเรียบร้อยแล้วต้องละเอียดมากๆนะคะถ้าหากว่ามันหยาบอยู่ก็จะกินลำบากนะคะ ดังนั้นตำจนละเอียดแล้วคราวนี้ค่ะ มะนาวล้างให้สะอาดนิกกี้แช่ด้วยเอนไซม์นะคะพอแช่เสร็จแล้วนิกกี้ก็หั่นมะนาวแล้วก็บีบน้ำมะนาว1ลูกค่ะลงไปผสมอยู่ในครกเลยนะคะแล้วก็คน หลังจากนั้นนะคะนิกกี้ผสม น้ำผึ้ง4ช้อนโต๊ะด้วยกันค่ะใส่เข้าไปเลยค่ะ4ช้อนโต๊ะมะนาวให้วิตามินซี นะคะและน้ำมะนาวถึงแม้ว่าจะเปรี้ยวแต่เมื่อเข้าไปในร่างกายจะเพิ่มความเป็นด่างเล็กๆให้กับร่างกายของเราช่วยปรับสภาพจากเลือดที่เป็นกรดจากร่างกายที่เป็นกรดให้มีความเป็นกลางนะคะคือเพิ่มความเป็นด่างเข้าไปนั่นเองและน้ำผึ้งช่วยอะไรคะเวลาที่เราเจ็บคอน้ำผึ้งก็ยังช่วยทำให้คอเราสบายขึ้นนะคะและที่สำคัญค่ะน้ำผึ้งเป็นตัวให้สารอาหารนะคะ และ สมุนไพรที่เราตำไว้ผสมไว้ถ้าหากไม่มีน้ำผึ้งมันก็ทรมานมากที่เราจะต้องกินนะคะในเมื่อเราผสมสูตรนี้เรียบร้อยแล้วนะคะฟังนิกกี้ดีๆนะคะ ใช้ช้อนชาค่ะตัก1ช้อนชาจิบ กินเข้าไป1ช้อนชาแล้วก็ตามด้วยน้ำชาอุ่นๆค่อยๆจิบไปทีละนิดทีละช้อนชาแล้วก็ตามด้วยน้ำชานะคะกินไปสักพัก ข้างในของเรานี่จะร้อนไปหมดเลยค่ะอดทนหน่อยนะคะถ้ามันร้อนมากก็ดื่มน้ำตามดื่มน้ำชาตามโอเคไหมคะ นี่คือสูตรที่1สูตรที่2ค่ะ น้ำชาที่บอกว่านิกกี้ดื่มตลอดทั้งวันนะคะนิกกี้ใส่อะไรบ้าง นิกกี้มีกระเทียมอีกแล้วนะคะมีขิง ตะไคร้นะคะและขมิ้นชันนะคะ4ตัวนี้นิกกี้นำมาปั่นค่ะด้วยปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะคะเท่าๆกันนิกกี้ปั่นเลยล่ะค่ะ และนิกกี้ก็เอา สมุนไพรในบ้านนะคะที่นิกกี้ปั่นไว้นิกกี้เอามาห่อผ้าขาวบางผ้าขาวบางบังเอิญนิกกี้มีคุณแม่นิกกี้เวลาคุณแม่มาเยี่ยมคุณแม่ก็จะเตรียมผ้าขาวบางไว้ให้คุณแม่เขาชอบทำกับข้าวนะคะนิกกี้ก็จะเอาห่อผ้าขาวบางและใน สารอาหารและที่ห่อผ้าขาวบางนิกกี้เอาใส่เข้าไปในหม้อหม้อนิกกี้ใหญ่มากนะคะแล้วเติมน้ำเข้าไปด้วยสักครึ่งค่ะตั้ง น้ำจนเดือดขณะที่ก็ต้มขณะที่เดือดแล้วเราก็ต้มไอ้สมุนไพรที่ห่อผ้าขาวบางไปด้วยนะคะต้มจนเดือดประมาณ20นาทีนะคะเมื่อเดือดเสร็จแล้วปิดแก๊สค่ะนะคะและหลังจากนั้นน้ำตัวนี้ล่ะค่ะใช้ดื่มได้ทั้งวัน และในช่วงที่นิกกี้เป็นหนักๆนิกกี้ดื่มน้ำชาตัวนี้ล่ะค่ะ เพราะมีสารอาหารทุกอย่างที่เพิ่มความเป็นกลางให้กับร่างกายขมิ้นเป็นสารอาหารที่ช่วยฆ่าเชื้อช่วยรักษาอาการอักเสบนะคะ ตัวกระเทียมก็ต้านภูมิต้านทานโรคอีกแล้วนะคะตัวขิงก็เพิ่มทำให้ร่างกายของเราร้อนขึ้นมานิดนึงนะคะส่วนตะไคร้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายแล้วก็ยังมีสารอาหารต่างๆอีกมากมาย2ตัวนี้นะคะเป็นช่วงที่นิกกี้ดื่มตลอดใช้ตลอดและตัวกระเทียมถ้าหากคุณถามว่านิกกี้กินวันละกี่สำรับนะคะ นิกกี้ช่วงที่นิกกี้เป็นหนักๆนิกกี้3รอบเลยค่ะตอนเช้าก็ตำนะคะแล้วก็ค่อยๆจิบจนหมดนะคะกลางวันนิกกี้ก็ตำอีกให้เด็กๆตำให้นะคะก็จิบจนหมดตอนเย็นๆค่ำๆก่อนนอนก็ตำแล้วนิกกี้ก็กินอีกแต่ข้อเสียมันมีอยู่ตรงนี้ค่ะมันเหม็น ใครเหม็นคะคนข้างกายเราเหม็นสามีนิกกี้เขาก็เหม็นเหม็นกระเทียมนะคะโอ้โหกลิ่นตัวจะออกอย่างรุนแรงนะคะนิกกี้ก็ ทำยังไงได้คะนิกกี้ก็ต้องบอกให้สามีกินสูตรกระเทียมนี่ไปด้วยสัก 2-3 คำนะคะพอเขากินตัวเขาก็เหม็นนิกกี้ก็เหม็นเราก็เลยไม่ได้กลิ่นกันโอเคนะคะนี่เป็นเคล็ดลับนะคะคนรอบข้างจะได้ไม่รังเกียจเรา และข้อที่3ค่ะเนื่องจากช่วงที่ป่วยไม่สามารถจะออกจากบ้านได้นะคะทำอย่างไร อากาศอุดอู้ค่ะอยู่ในบ้านทุกคนอยู่ในบ้านกันหมดเลยครอบครัวนิกกี้มี4คนนะคะ นิกกี้ใช้วิธีนี้ค่ะนิกกี้จะมีขวดสเปรย์เล็กๆนะคะขวดสเปรย์ไว้ฉีดนะคะแล้วนิกกี้ในขวดสเปรย์ของนิกกี้นิกกี้จะผสมน้ำเอนไซม์ไว้ด้วยค่ะ2หยดนี่คือขวดสเปรย์นะคะนิกกี้เติมน้ำเห็นไหมคะแล้วก็หยดเอนไซม์ไป2หยด นิกกี้ก็ใช้ฉีดนั่นแหละค่ะ หายใจออกกันนะหายใจเข้า เราก็หายใจ เอาฟองละอองอากาศเข้าไปนะคะแต่สเปรย์ที่เราใช้ไม่ใช่เป็นแค่สเปรย์น้ำธรรมดานะคะแต่เป็นสเปรย์ของโอโซนนะคะเวลาที่เราหายใจเข้าไปก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในการหายใจของเราด้วยนะคะและที่สำคัญสารอาหารเอนไซม์เป็นสารอาหารที่มีการย่อยจนถึงกระบวนการสุดท้ายแล้วนะคะดังนั้นเราสามารถหายใจก็เป็นการช่วยเพิ่มภูมิต้านทานเราได้และที่สำคัญค่ะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนนี่สำคัญมากนะคะเพราะว่าไปถึง ช่วงหนึ่งของการป่วยแล้วเนี่ยมันหายใจลำบากนะคะเหมือน มันไม่มีอากาศหายใจนะคะนิกกี้ก็ใช้ตัวนี้เอานะคะ ก็ช่วยนิกกี้ได้แล้วก็นอกจากนั้นแล้วควรจะเปิดหน้าต่างประตูบ้านไว้ให้มีอากาศบริสุทธิ์ถ่ายเทเข้ามาตลอดเวลาโอเคนะคะ ส่วนเรื่องที่4ที่นิกกี้ใช้อาหารเป็นยาค่ะ คนที่ป่วยนิกกี้จะต้องบอกเลยนะคะว่า งดอาหารเนื้อสัตว์ เลยนะคะ รับประทานหรือกินอาหารที่เป็นของเหลวเพื่อที่จะลดการใช้พลังงานการสูญเสียพลังงานของร่างกายของเราเนื่องจากร่างกายของเรานะคะจำเป็นที่จะต้องใช้พลังงานในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสในการ ต่อสู้กับความเจ็บป่วยของเราต่างๆนะคะอาหารที่นิกกี้กินนะคะคือ1น้ำผักปั่นค่ะ น้ำผักปั่นนิกกี้ใช้สูตรของดร.รสสุคนเลยนะคะ แล้ว สูตรนี้มีอะไรบ้างก็คือแอปเปิล1ลูกนะคะต้นขึ้นช่ายนะคะสัก5กิ่งด้วยกัน ใบผักสลัดสีเขียวนะคะ มะนาวนะคะบีบน้ำมะนาวมะเขือเทศ1ลูกนะคะ ส่วนใครถ้าหากว่ามีกระทกลกหรือ passion fruit ก็ใส่เข้าไปด้วยนะคะ แล้วอาจจะเติมน้ำผึ้งเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปั่นค่ะปั่นจนละเอียดค่ะใช้ตัวนี้ดื่มนิกกี้จะดื่มของนิกกี้ปกติอยู่แล้วทุกเช้านะคะแต่ช่วงที่นิกกี้ป่วยนิกกี้ดื่มมากกว่าปกตินะคะ เนื่องจากน้ำผักปั่นจะมีสีเป็นสีเขียวซึ่งเป็นคลอโรฟิลล์คลอโรฟิลล์นี่จะช่วยให้เลือดของเราเกิดการล้างสารพิษออกค่ะเป็นตัวปรับให้เลือดของเราเกิดความเป็นด่างและเป็นตัวดีท็อกซ์เลือดของเราและนอกจากนั้นแล้วในผักทุกชนิดนะคะก็มีสารอาหารที่ร่างกายพร้อมที่จะนำไปใช้ได้เลยโอเคไหมคะ นอกจากนั้นแล้วก็มีซุปผักค่ะ ซุปผักนิกกี้เน้นไปที่ซุปผักสีเขียวนะคะช่วงนั้นนิกกี้ก็จะใช้ผักโขมบ้างใช้บรอกโคลีบ้างนะคะ หรือที่เนเธอร์แลนด์เขาจะมีผักสีเขียวเยอะนะคะนิกกี้ทำอย่างไรคะนิกกี้ตั้งหม้อแล้วก็ต้มผักอะไรนิกกี้ก็ใส่ลงไปนะคะตามใจแต่ขอเป็นสีเขียวนะคะและนิกกี้อาจจะปรุงรสลงไปเล็กน้อยนะคะแล้วเสร็จแล้วนิกกี้ก็ใช้เครื่องปั่นนะคะปั่นจนละเอียด ตัวน้ำซุปผักสีเขียวเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวที่นิกกี้ใช้กินดูแลตัวเองช่วงนั้นตลอดเวลาเพราะว่าร่างกายของนิกกี้มันไม่หิวร่างกายเขาไม่หิวนะคะแต่ว่าร่างกายต้องการสารอาหาร มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ 2-3 คนเลยล่ะไม่ใช่คนเดียวที่เขาเป็นนะคะแล้วร่างกายเรารู้สมองเรารู้นะคะว่าจะต้องดูแลตัวเองโดยการกินอาหารต้องครบ3มื้อก็ตามนะคะ แต่ พวกเขาทำอาหารปรุงอาหารนะคะผัดผักใส่ข้าวหรืออะไรก็ตามแต่พอกินเข้าไปนะคะ ท้ายสุดหลายๆคนจะต้องอาเจียนออกมานะคะเพราะว่าช่วงนั้น ร่างกายของเรายังไม่พร้อมค่ะนะคะแล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง ให้ร่างกายของเราสูญเสียพลังงานในการย่อยขนาดนั้นนะคะ จริงๆร่างกายต้องการอาหารแต่ร่างกายต้องการอาหารที่เป็นยาเท่านั้นในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้นำเรื่องของอาหารเป็นยาไปใช้กันนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ บางครั้งร่างกายเพลียมากๆนิกกี้ใช้วิธีนี้เลยค่ะ นิกกี้ตั้งหม้อน้ำต้มน้ำนะคะแล้วนิกกี้เอาข้าวใส่นิกกี้ทำข้าวต้มค่ะ แต่นิกกี้ใส่น้ำเยอะๆ เพราะว่าถ้าหากว่ากินข้าวเยอะๆก็จะไปเพิ่มคาร์โบไฮเดรตร่างกายข้างในเขาก็จะร้อนแล้วก็ถูกเผาผลาญอีก แต่นิกกี้ดื่มน้ำข้าวต้มค่ะซดน้ำข้าวต้มนะคะซึ่งน้ำข้าวต้มนี่เองสำหรับผู้ป่วยที่ป่วยหนักๆนะคะ เพียงแค่น้ำข้าวต้มนี่แหละค่ะก็ช่วยให้เราได้พลังงานกันเยอะขึ้นนะคะ และช่วงที่ป่วยจริงๆก็ไม่ได้ขยับเขยื้อนตัวค่ะเพื่อนๆนอนซม แล้วก็รู้สึก มึนหรือหิวก็มีอาการหิวนะคะแต่ไม่อยากอาหารอย่างรุนแรงนะคะแต่ก็ต้องบังคับตัวให้กินไอสิ่งที่นิกกี้บอกนะคะนิกกี้ก็ทำนะคะ ถามว่าทำไปนานไหมนิกกี้ป่วยท้ายสุดใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ครึ่งค่ะ นะคะก็ดูแลตัวเองอย่างนี้ตลอดตลอดเลยตลอดจริงๆนะคะ และนอกจากนั้นแล้ว อาการเจ็บคอและอาการที่ปวดหัวอย่างรุนแรงนะคะ อาการเจ็บคอและปวดหัวอย่างรุนแรง เจ็บคอนิกกี้จะใช้วิธีการกลั้ว น้ำเกลือนะคะน้ำใช้ขวดธรรมดานะคะน้ำเปล่าเราน้ำดื่มแล้วนะคะใช้ขวดธรรมดานิกกี้ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงค่ะไม่เค็มมากนิดนึงนะคะและนิกกี้หยดเอนไซม์ไปด้วย3หยดนะคะ ถ้าใครไม่มีเอนไซม์อาจจะใช้น้ำส้มสายชูไปพลางๆก่อนก็ได้นะคะ ก็หยดน้ำส้มน้ำเอนไซม์เข้าไปด้วย3หยดเพียงแค่นี้แหละค่ะนิกกี้ก็จะใส่ปากเข้าไปทุกเช้าก่อนนอนทุกครั้งที่นิกกี้เจ็บคออย่างรุนแรง หรือ ทุกคืนก่อนนอนทุกๆเช้าที่นิกกี้ตื่นนะคะนิกกี้ก็จะกลั้วคอค่ะกลั้วคอเนี่ยนะคะประมาณ30ครั้ง กลั้วเสร็จนิกกี้ก็คายออกกลั้วเสร็จนิกกี้ก็คายออกวิธีการนี้ช่วยอะไรคะ ช่วยทำความสะอาดเชื้อจุลินทรีย์เชื้อไวรัสต่างๆที่กองผสมกันอยู่ที่คอนะคะเพราะเขาจะจากตรงคอจะลงไปปอดและไปที่ตับนะคะดังนั้นนิกกี้ก็ทำความสะอาดตรงนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ เมื่อทำความสะอาดแล้วทำให้ตรงนี้เย็นนะคะ ช่วงคอเย็น เขาจะส่งผลไปด้วยถึงสมองค่ะ จะลดความร้อนในสมองของเรานะคะ แต่วิธีการนี้นิกกี้ใช้ผสมกับการพ่นสเปรย์นะคะ หายใจเอาออกซิเจน เอาโอโซนเข้าไปนะคะ เป็นอากาศที่เย็นก็ไปช่วยให้สมองนิกกี้ชุ่มชื้น กลั้วคอก็ช่วยให้สมองชุ่มชื้น โอเคไหมคะ ด้วยวิธีการนี้นิกกี้ก็ลดอาการปวดหัวได้บ้างนะคะ ที่ต้องใช้คำว่าได้บ้าง เพราะว่าไอ้ที่มันปวดหัวแล้วมันแก้ไม่ได้นะคะ หลายๆคนเขาก็ใช้พาราเซตามอลกันนะคะ แต่นิกกี้ไม่ใช้ เพราะนิกกี้คิดว่าสารเคมีใดๆก็ตามในช่วงที่นิกกี้ป่วยเป็นการสร้างเลือดให้เป็นกรด ดังนั้นนิกกี้จึงไม่ใช้ค่ะนะคะ แต่ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ผลนะคะ อาจจะได้ผลแต่เป็นทางเลือกที่นิกกี้ไม่ใช้เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งถามว่าใช้วิธีการอย่างนิกกี้บอกแล้วหายปวดหัวเป็นฉับพลันไหม มันก็ไม่นะคะ แต่ลดอาการปวดหัว ที่เหลือนิกกี้ทำอย่างไรคะ คราวนี้ล่ะค่ะ ที่เหลือนิกกี้ก็นอนค่ะ แล้วนิกกี้ก็เอามือวางไว้บนหน้าท้อง แล้วนิกกี้ก็นั่งนอนสมาธิและภาวนาไปค่ะ นะคะ นอนสมาธิแล้วภาวนาไป ทุกๆครั้งถ้าหากว่ารู้สึกว่าร่างกายนิกกี้เพลียมากจริงๆ มีอยู่วันหนึ่งสองวันนิกกี้ใช้เสียงพระสวดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่านิกกี้ต้องมีกำลังใจนะคะ แล้ววันอื่นๆ ตื่นขึ้นมาแล้วทำอย่างไรล่ะนะคะ บางวันก็ฟังเสียงพระเทศน์นะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้หรือไม่จำเป็นจริงๆนิกกี้ก็นอนดูหนังไป แล้วก็นอนหายใจกลับมาอยู่กับร่างกายของนิกกี้ไปนะคะ เพื่อนๆคะ ด้วยเคล็ดลับอย่างนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นการรักษาตัวของนิกกี้ด้วยการใช้ธรรมชาติบำบัดทั้งสิ้น นี่เป็นหนึ่งทางเลือก เมื่อเวลาที่หมอไม่รักษาคุณ นี่เป็นหนึ่งทางเลือกที่คุณเลือกที่จะเป็นหมอให้กับตัวของคุณเอง และนี่เป็นหนึ่งทางเลือก เมื่อครั้งที่ COVID -19 ไม่มียารักษา เมื่อไม่มียารักษานะคะ พวกเราจำเป็นมากค่ะ จะต้องรักษาตามอาการนะคะ และสมุนไพรในบ้านหรืออาหารจะไม่เคยเป็นพิษกับร่างกายของเราเลย นอกจากดูแลเรื่องอาหารอย่าลืมดูแลเรื่องจิตใจ ดังนั้นจึงต้องกลับมาภาวนา คนหลายๆคนถามว่าคุณนิกกี้แล้วคุณไม่กลัวตายเหรอ เพื่อนๆคะนิกกี้เป็นคนค่ะนิกกี้ก็กลัวตายเป็นเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนิกกี้ทำยังไงตอนไหนคะที่นิกกี้กลัวตาย ตอนที่ <laughs> หายใจไม่ได้ค่ะเขาจะบอกว่าหายใจไม่เข้าหายใจไม่ออกใช่ไหมคะนิกกี้คิดว่าไม่ใช่หายใจไม่ออกค่ะมันหายใจไม่เข้า หายใจเข้ามาแล้วติดอยู่ตรงนี้พอจะหายใจให้ลึกกว่าตรงนี้แล้วมันเจ็บ และเป็นอารมณ์ที่อึดอัดมากนะคะ เมื่อตอนนั้นล่ะค่ะนิกกี้กลัวเหมือนกันนิกกี้กลัวนะคะนิกกี้เริ่มใจไม่ดีนิกกี้จะนั่งขึ้น แล้วก็พยายามหายใจนะคะก็จะไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยล่ะค่ะแต่พอไม่ได้นิกกี้หยิบตัวนี้ขึ้นมาค่ะนิกกี้พ่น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 แล้วก็เอาใหม่ตั้งสติใหม่หายใจใหม่ไม่หายใจลงนะคะแต่นิกกี้หายใจจากก้นกบค่อยๆขึ้นมาข้างบนค่ะแล้วนิกกี้บอกตัวเองว่าหายใจได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น แค่ลมหายใจเข้าออกซิเจนเข้าไม่ต้องกลัวตาย มีหลายครั้งที่นิกกี้บอกกับตัวเองขณะที่นิกกี้พยายามหายใจ แล้วนิกกี้บอกกับตัวเองว่า ร่างกายของฉันแข็งแรงร่างกายของฉันดูแลฉันได้ร่างกายของฉันดูแลฉันได้ร่างกายของฉันปกปักรักษาฉันเสมอ อย่าลืมนะคะ บางครั้งเราต้องใช้คำพูดบอกกับตัวเราเพื่อที่จะเสริมสร้างความคิดที่ดีเสริมสร้างกำลังใจที่ดี เพื่อนๆคะ วันนี้นิกกี้จะบอกเคล็ดลับจริงๆว่าหลังจากที่นิกกี้หายแล้วนะคะ มีคนติดต่อนิกกี้มามากมายค่ะในเนเธอร์แลนด์ต้องการขอสูตรนิกกี้ก็ส่งหลังไมค์ให้สูตรนะคะ และนิกกี้ก็ไปดูแลหลายๆคนนะคะ และมีหลายๆคนค่ะเพื่อนๆจิตเขาตกค่ะเขากลัวมากเขากลัวที่เขาจะตายหรือป่วยแล้วจะเป็นอะไรทำอะไรไม่ได้เมื่อจิตตกนะคะเพื่อนๆอาการแพนิคจะกลับมาทันทีเมื่อจิตตกแสดงว่าร่างกายของคุณกำลังเครียดเมื่อจิตตกแสดงว่าสุขภาพจิตของคุณกำลังแย่เกิดอะไรคะเลือดของเราเป็นกรดทันทีนะคะทำให้การรักษาการประคับประคองร่างกายของเราล้มเหลวนะคะ ดังนั้นอาการรู้สึกป่วยก็จะยิ่งเป็นหนักขึ้น ในหนึ่งกรณีนะคะ เพื่อนของนิกกี้คนนี้จิตตกค่ะเธอกลัวมากเพราะเธอไอ แล้วเธอก็อาเจียนด้วยนะคะ เธอโทรศัพท์มาหานิกกี้นิกกี้ก็บอกว่าให้กินสูตรนี้สูตรนี้นะกระเทียมนะคะเขาก็กินสูตรกระเทียมตำเนี่ยนะคะแต่เขากินรวดเดียวหมดเลยหลังจากนั้นเขาก็อาเจียนออกมาหมดดังนั้นค่อยๆจิบนะคะนิกกี้บอกอะไรก็ทำแบบนั้นนะคะอย่าทำเกินนะคะ และหลังจากนั้นพอนิกกี้เอาเอนไซม์ตัวนี้ไปให้เขาฉีดให้เขาได้ผสมน้ำดื่มนะคะให้ได้ผสมน้ำกลั้วคออาการของพี่คนนี้ดีขึ้นค่ะ แต่หลังจากนั้นพี่เขามีอาการหายใจไม่ออกแล้วแกแพนิคกลัวอย่างที่นิกกี้ก็เคยเป็นนะคะ แกจึงตัดสินใจค่ะ ไปหาหมอค่ะแล้วหมอก็ส่งกลับบ้านเหมือนเดิมบอกว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วเช้าอีกวันหนึ่งแกก็เป็นอีกค่ะคราวนี้ พี่คนนี้พาตัวแอดมิทเข้าโรงพยาบาล คุณหมอให้นอนรอดูอาการ1คืนคุณหมอก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะแต่ท้ายที่สุดคุณหมอก็ให้ยามากินนะคะ อันนี้นี่ก็ไม่ทราบว่ายาแก้อะไรนะคะ และหลังจากนั้นคุณพี่เขาก็กลับบ้าน และหลังจากนั้นอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ นิกกี้เล่าเรื่องนี้นิกกี้อยากจะบอกว่าเป็นแล้วอย่าจิตตกค่ะ ให้หาข้อมูลของความเป็นจริงนะคะ แล้วนิกกี้เชื่อมั่นค่ะว่าทุกครั้งเวลาที่เราเมตตาร่างกายของเรา เรารักร่างกายของเรา เราดูแลเขาเป็นอย่างดี เขาจะไม่ทอดทิ้งเราค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในจุดนี้ ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพของร่างกายของเรานะคะ และนิกกี้จะบอกว่า วิธีการรักษาดูแลตัวเองแบบนี้นะคะ ไม่ได้ดูแลรักษาตัวเองได้เฉพาะเรื่องของ COVID 19 นะคะ สามารถดูแลรักษาตัวเองในช่วงที่เราเป็นป่วยอะไรก็ได้ เราไม่สามารถที่จะหยุดยั้งไวรัสได้นะคะ ไม่สามารถนะคะ ไม่มียาอะไรที่จะดูแลรักษาหรือต่อต้านไวรัสได้ แต่เราสามารถค่ะ สร้างสุขภาพของเราให้ดี สุขภาพจิตใจของเรา สุขภาพร่างกายของเราให้เข้มแข็ง เพื่อที่ร่างกายของเราเขาจะได้ทำงานของเขาต้านโรคเองได้ แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องฆ่าไวรัส เพราะจริงๆไวรัสก็ลอยอยู่รอบๆตัวเรา เพราะจริงๆในร่างกายของเราก็มีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียที่ไม่ดีนะคะ มีไวรัสที่ไม่ดีนะคะ เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ ดังนั้นนิกกี้จะบอกค่ะว่าการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมชาติ โดยใช้ธรรมชาติบำบัด โดยใช้การรักษาความสมดุลของจิตและกาย โดยการที่เราหันมาเป็นหมอที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเอง นะคะ นี่คือการรักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองแบบพึ่งพาตนเองให้ได้นะคะ และนิกกี้คิดว่าณจุดนี้นะคะ นิกกี้อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน แล้วอยากจะบอกกับทุกคนว่ารักษาใจให้ดี อย่าให้ใจตก พระพุทธเจ้าบอกนะคะ กับพวกเราไว้นะคะว่า จิตเป็นนายนะคะ ดังนั้นรักษาจิตแล้วกายก็จะสบายนะคะ แต่จะรักษากายอย่างไร กลับไปฟังนิกกี้อีกที จดไว้ ถ้าหากมีอาการเป็นไข้เกิดขึ้น หรือมีอาการที่ไม่ดีเกิดขึ้น อย่าตกใจใช้วิธีนี้การรักษา โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านิกกี้จะบอกให้ว่าหลังจากการพักฟื้นของนิกกี้อาการเป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะคะ นิกกี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ขอให้ทุกๆคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ รอบคอบและมีสติและรักตัวเองมากๆ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อ้ออย่าลืมนะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้นิกกี้ด้วยนะคะ เราจะได้คอยติดตามกัน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ